มาแล้วครับสำหรับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุรินทร์ 2020 คนแรกครับ เธอมาในชุดผ้าไหมธรรมดาครับ เป็นผ้าไหมในโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ของอำเภอบัวเชดเรานั่นเองครับ มาในชุดน้ำเงินครามครับ บ้านของเธอนั้นอยู่ใกล้เขาศาลา เธอมาจากบ้านจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับ งามล้ำถ้ำผาไซประทับใจเขาศาลา นางสาวนุชนาถละมาดทอง